สวัสดีครับปี Action Gear นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับผมปืนที่ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะครับผมปืน CMMG Banshee นะครับผมขนาด 9 มิลลิเมตรนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับผมปืนกระบอกนี้นะครับผมเป็นปืนส่วนตัวของผมเองนะก็เห็นได้ว่ามันก็ยังเป็นปืน CMMG banshee ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมมี part บางชิ้นนะครับผมมันอาจจะไม่ได้เป็น part ที่มาจากโรงงาน CMMG โดยตรงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผม เป็นปืนที่ผมได้มามือสองนะครับผมมีร่องรอยการใช้งานไปเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างแล้วนะฮะโอเคแต่โดย part นี้นะครับผมก็จะมาทำการปรับแต่งปืนนะครับผมเนื่องจากปืนเดิมๆของ CMMG ที่ได้มาเนี่ย มันแทบจะเรียกได้ว่ามันใช้งานค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะโอเคโดยหลักๆนะฮะที่ผมจะทำการปรับแต่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมอย่างหนึ่งเลยนะครับสำคัญศูนย์ปืนนะครับผมปืนราคาเป็นแสนนะครับผม CMMG มันไม่ให้ศูนย์มานะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะเล็งยิงยังไงนะครับผมต่อมานะครับผม ชุดหน้านะครับผมชุดหน้าของ CMMG ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นราง4นิ้วนะครับผมเวลาถือจับเนี่ย มันเอาจริงผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากมันสั้นนะครับผมเวลายิงเนี่ยการคุม recoil เนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะฉะนั้น ชุดหน้านะครับผมจะทำให้มันยาวขึ้นนะครับผมเพื่อ ให้มันจับได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่มความหล่อเท่ให้กับตัวปืนนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมในการปรับแต่งเจ้าปืน CMMG สั้นจู่ๆกระบอกนี้นะครับผมให้มัน มีความเฟี้ยวฟ้าวและยาวขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนใส่ชุดหน้าเนี่ย ผมต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะผมอันนี้นะครับผมเป็น dummy barrel นะครับผมก็คือเป็นลำหลอกนั่นเองนะครับผม โดยข้างในเนี่ยผมจะเห็นได้ว่ามันเรียบเนียนนะผมไม่มีเกลียวนะครับผมไม่มีเกลียวนะผมแค่ต่อขึ้นมาให้มันเหมือนกลายเป็นว่าลำกล้องมันยาวขึ้นนะครับผมเพราะเนื่องจากตัวนี้นะผมมันไม่ได้รีดประสิทธิภาพทำให้ปืนเนี่ย มันมีความแม่นยำอะไรมากขึ้นนะครับผมแค่สวยงามนะครับผมอันนี้ต่อเพื่อความสวยงามนะครับผมไม่มีการเก็บเสียงเก็บแสงอะไรนะครับผมก็โดยผมจะติดตั้งเจ้าตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ลำกล้องเนี่ยมันดูยาวขึ้นไปเป็น9 นิ้วบวกนะครับผมเพื่อจะสามารถใส่กระโจมหน้าที่มันยาวขึ้นกว่านี้ได้นะครับผม อุปกรณ์หนึ่งนะผมที่ผมจะใส่เข้าไปเพิ่มด้วยก็คือ Bad River ของ Magpul นะครับผมอุปกรณ์ตัวนี้มันช่วย ในด้านการใช้งานยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูทีหลังนะครับผมแต่เป็นอุปกรณ์ที่ผมบอกเลยชอบมากนะฮะ ชวบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมการต่อเติมยาวให้กับเจ้าตัว CMG Banshee ของผมนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะมีความนะผม หล่อเหลาเอาการมากขึ้นนะครับผมจากสั้นจุดจู่นะครับผมแต่ว่านะผมมันจะสมบูรณ์ได้ยังไงนะผมเนื่องจากมันยังไม่มีศูนย์เล็งนะเดี๋ยวผมทำการใส่ศูนย์เล็งไปก่อนแล้วกันนะ โอเคแต่นี่มันปี 2000 แล้วนะครับผมการจะติดแบบศูนย์เล็ง iron sight ใช้งานก่อนเนี่ยมันก็ยังไงกันอยู่นะครับผมจะติดนะครับผมเป็นเจ้าตัว กล้องจุดแดงหรือ Red Dot นั่นเองนะผมอันนี้ผมใช้ตัว Sightmark Mini Shot นะครับผมเติมขาสูงขึ้นไปนะผมเพื่อจะสามารถใช้งานกับพวกปืนสไตล์แบบ AR15 ได้นะครับผม แวบอีกรอบแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมได้ทำการติดตั้งกล้องจุดแดงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ปืนกระบอกนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะฮะกระโจมหน้านะผมที่ยาวขึ้นนะผมจับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะผมสามารถติดอุปกรณ์เสริมเข้าไปได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกกริปหน้าไฟฉายเลเซอร์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปเลือกติดทีหลังแล้วกันนะผมตอนนี้ ตังค์หมดแล้วนะผมวันนี้ก็เอาใช้ของที่ร้านนะผมผ่อนยังไม่หมดด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็นะผมสำคัญนะผมจุดเล็งนะผมกล้องจุดแดงตัวนี้นะผมทำให้สามารถเล็งยิงได้ทั้ง2ตานะครับผมใช้งานในที่สว่างหรือที่มืดก็ได้นะ และแน่นอนนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมติดเข้าไปตัวนี้นะครับผม Magpul Bad River นะครับผมที่ผมว่าทำไมผมถึงชอบเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มากเลยนะฮะโดยปกตินะผมเราต้องทำการค้างลูกเลื่อนนะผมค้างลูกเลื่อนปืนเนี่ยเราจะเป็นจะต้องเบรก grip นะครับผมปกติเราจับปืนอยู่นะผมเราทำการเบรก grip ขึ้นมานะดึงนะผมดึงคันรางลูกเลื่อนแล้วก็กดนะผมปุ่มตัว bolt release นะผมให้มันกดเข้าไปนะผมจากนั้นเราถึงทำการค้างลูกเลื่อนได้และเมื่อเราทำการบรรจุนะผมเราทำการบรรจุเราใส่เข้าไปนะผมปืนเคลียร์นะผมแม็กเคลียร์นะ เราทำการบรรจุนะผมเรากดเข้าไปนะผม มือนะผมมือที่บรรจุแม็กเราก็ไปกดที่ตัว Bolt Release นะครับผมแล้วเราถึงจะสามารถทำการกลับไปยิงปกติได้นะฮะเจ้าตัวอุปกรณ์นะครับผมที่เรียกว่า Magpul Bad River ตัวนี้นะครับผมเราสามารถค้างโบะได้ด้วยมือโดยที่เราไม่ต้องเบรก grip นะครับผมอันนี้ผมจับ grip อยู่นะครับผมเราดึงลูกเลื่อนมานะผมมันจะมีติ่งอยู่ในกรงไกนะผมเราทำการดันขึ้นนะครับผมกดปลายติ่งขึ้นมานะผมโบ๊ะก็ค้างแล้วนะฮะแล้วเมื่อเรานะผมทำการบรรจุแมกกาซีนใหม่เข้าไปนะผม เสียบเข้าไปนะฮะ ผมใช้นิ้วนะครับผมปาดนะครับผมปาดเจ้าตัว Bad River นะครับผมปาดลงนิดเดียวเองนะครับผม ผมทำให้ดูใหม่นะผมเสียบแมกกาซีนนะผมแล้วทำการปาด จากนั้นเราก็สามารถพร้อมทำการยิงได้แล้วนะ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะผมเรียกได้ว่ามันช่วยประหยัดเวลาในการบรรจุได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับผมอาจจะแบบไม่ถึงวินาทีนะผมหรืออาจจะเกือบวินาทีนะครับผมแต่ว่ามันช่วยให้การใช้งานค่อนข้างสบายมากยิ่งขึ้นนะผมต้องการโอเคค้างโบ๊ะเช็คปืนนะผมโอเคปืนเคลียร์นะผมกดโบ๊ะนะผมโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาทำท่าแบบที่มัน เขาเรียกไง ดูไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะฮะผมอันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะผมกับเจ้าตัว Magpul Bad River นะผมเป็นอุปกรณ์ที่ผมค่อนข้างเชียร์มากโอเคนะผมก็คลิปนี้นะผมก็เรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรมากนะผมก็เอาเป็นการเอาปืนส่วนตัวของผมนะผมมาตกแต่งนะผมให้มีความสวยงามนะผมแล้วก็พร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะผมที่ผมอยากรู้สึกอยากเปลี่ยนใส่มากเหลือเกินนะผมพานท้ายนะผมอันนี้เป็น Pistol Brace นะครับผมถ้าเกิดว่าที่ตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นพานท้ายมันไม่ใช่สต็อกนะครับผมเห็นได้ว่ามันมีการขยับเขยื้อนนะครับผมอันนี้ผมก็อยากเปลี่ยนเดี๋ยวมารอดูกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปเปลี่ยนเป็นใส่พานท้ายตัวไหนดีนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมอาจจะมีอะไรมาเสริมอีกนะครับผมสามารถรอติดตามกันไว้ได้นะครับ